สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับพี่อู๊ดในเกม UEBS นะฮะวันนี้จะเป็นการ ประลองการต่อสู้ระหว่างตัวแทนของชนเผ่าต่างๆวันนี้จะมีทั้งหมด 8 ชนเผ่าส่งตัวแทนมาดูซิว่าชนเผ่าไหนจะเก่งที่สุดโอ้อันนี้เป็นกองเชียร์นะโอ้โห มีการต่อรองกันด้วยว่าใครจะแพ้ใครจะชนะคู่แรกก่อน ระหว่าง คนป่านะตัวแทนของชนเผ่าคนป่าโอ้มีอาวุธที่น่ากลัวมากก็คือมีขวานเหล็กแล้วก็มีกระบองหนามโอ้ ดูสก่อนนะฮะ มีเข็มขัดด้วยทำมาจากเขาควายโอ้โห ดูหน้าดูโอ้โห น่ากลัวมากๆเลยมีการถักเปียที่เข่าด้วยโอ้ใส่ห่วงอ้าวอีกฝ่ายหนึ่งก็คือ เป็นนักรบของ ทหารไอ้หอกยาวโอ้โหอันนี้คือประเทศอะไรเนี่ย หอกยาวเหลือเกิน โอ้โหยาวเป็น 4-5 เมตรเลยมั้งเนี่ยนะท่านผู้ชมดูซะก่อน พร้อมหรือยัง โอ้โห กองเชียร์ก็ เชียร์กันเหลือเกินเอ้าเริ่ม มาเลยมาเลยมาเลย เริ่มแล้วเริ่มแล้ว โอ้โห ดูซะก่อน โอ้ฟาดไปนะฟาดนะฟาด คนป่าฟาดอย่างหนักเลย ไอ้หอกยาวก็แทงเข้าไปเลือดโอ้โห ไม่น่าเชื่อ ไอ้หอกยาวแพ้ซะแล้วโอ้ โหสุดยอดเลยไอ้คนป่านะฮะสุดยอดจริงนะฮะดูซะก่อน โอ้โห ชนะ อย่างใสสะอาดนะฮะ เดี๋ยวรอไปรอบต่อไป นะครับ โอ้ ได้เป็นตัวแทนแล้วคราวนี้ผ่านรอบแรกไปแล้ว คนไหนแพ้ก็คือคัดออกชนะได้เข้ารอบเท่านั้นนะ รอบน็อกเอาท์เลย ชนะเข้ารอบแพ้คัดออกอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคู่ต่อไปกัน คู่ที่2นะฮะ ระหว่างนักรบสปาร์ตันโอ้โหขวัญใจมหาชนนี่นักรบสปาร์ตัน โอ้โหถือหอกแล้วก็โล่สีทองกล้ามเป็นมัดมัดนะฮะพบกับ ทหาร พลธนูโอ้โห อันนี้มีธนูอย่างเดียวนะ ไม่มีอาวุธอื่นเลย ดูซิว่า พลธนูจะสามารถเอาสปาร์ตันอยู่หรือไม่ ไม่ให้เสียเวลาเริ่มเลยไป ยิงไปก่อนเลยพลธนูยิงไปก่อน สปาร์ตันวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา ชัว ทีเดียวตาย จ่อยเลยนะ โอ้โห สปาร์ตันได้เข้ารอบในรอบนี้นะโอ้โห ดูสปาร์ตันเป็นต่อเลยนะ ธนูยิงไม่ระคายผิวเลยท่านผู้ชมอ่ะ ต่อไปเป็นคู่ที่3แล้วท่านผู้ชมครับคู่ที่3ไปดูกัน ต่อไปคู่ที่3นะครับระหว่าง ตัวแทนของอัศวินเกาะเหล็ก พบกับ นี่คือ เจ้ายักษ์ลูกตุ้มเหล็ก กล้ามเป็นมัดๆเลยนะฮะอ้าวไม่ใช่เจ้ายักษ์ลูกตุ้มเหล็ก อัศวินเกาะเหล็กพบกับ อะไรนะ ไอ้ดาบโตจำผิดนะฮะอันนี้คือไอ้ดาบโตโอ้โหดูดาบซะก่อนเบลอเบเทอร์เลยอ่ะ พร้อมยัง พร้อมแล้วลุย อ้าวใครจะต่อใครก็เชิญเลยเอาละ ไอ้ดาบโตแล้วไอ้ดาบโตฟันไป อัศวินเกาะเหล็กโอ้โหสูสีกันเหลือเกินคู่นี้สูสีโอ้อย่าค้างอย่าค้างเอาไปไหนแล้วโอ้ ยังอยู่เอ้า โอ้โห สูสีกันมากนะตัวนี้อ้าว เฮ้ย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  ไอ้ดาบโตชนะอัศวินเกาะเหล็กนะฮะโอ้โห เก่งเหลือเกิน อะไรกันนี่ สุดยอดมากๆเลยไอ้ดาบโตได้เข้ารอบไปแล้วดูซะก่อนฟันไม่เคยแปลงเลย <laughs> ดูฟันดูฟันเหลืองอ๋อยนะอ้าวต่อไปเป็นคู่สุดท้ายคู่ที่4ครับท่านผู้ชม อ้าวต่อไปคู่ที่4โอ้โหคนเชียร์ เต็มเลยอันนี้ไอ้ยักษ์ลูกต้มเหล็กนี่ไอ้ยักษ์ลูกต้มเหล็กโอ้โหดูน่ากลัวมากเลยโอ้โห เอาดูหน้ามันนะดูหน้ามันซะก่อนมีเขี้ยวด้วยโอ้โหอาวุธของมันอะไรนิ้วเหล็กกับลูกตุ้มเหล็กโอ้โห จะไหวไหมคู่ต่อสู้เป็นอะไรโอ้ skeleton ไอ้โครงกระดูกไอ้ปีศาจโครงกระดูกอ้าว จะไหวไหมเนี่ยตัวแค่นี้โอ้โหแต่ก็ ต้องดูนะต้องดูก่อนนะฮะแต่ว่าไอ้ยักษ์เป็นต่อนะฮะ skeleton เป็นรองอ้าว ชมกันเลย ลุยโอ้ skeleton วิ่งไปก่อนเลยโอ้ โอ้โหโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยไอ้ยักษ์ยังไม่ได้ทำอะไรเลย skeleton ตายก่อนแล้ว โดนชนขาก็ตายแล้วนะโอ้โห สุดยอดมากเลยอันนี้คือ 4 ตัวแทนของนักรบที่ได้เข้ารอบนะฮะประกอบไปด้วยคนป่า แล้วก็ นักรบสปาร์ตัน แล้วก็ไอ้ดาบโตแล้วก็ ไอ้ยักษ์ลูกตุ้มเหล็กนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้ากันแล้วกันว่า ใครจะได้เป็นแชมป์โอ้โหได้แล้ว4ตัวแทน เจอกันใหม่ในครั้งหน้าถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และก็แชร์ให้กับพี่อู๊ดด้วยนะ สวัสดีครับ